สวัสดีครับ วันนี้ลุงก็จะมาพูด ในหัวข้อสัพเพเหระ เกี่ยวกับรถ คันนี้นะครับ พาหนะเก่าๆอายุ 23 ปี รถคันนี้คือรถยนต์นิสสัน ซันนี่ นีโอนะครับปี 2002 นะครับ อายุ 23 ปี ก็ นำพารถแก่ๆนำพาคนแก่ๆไปทำบุญสัญจรนะไปด้วยกัน รถคันนี้ก็ใช้ยาง ยี่ห้อโยโกฮาม่า คือรถคันนี้มันใช้ยางมาหลายยี่ห้อนะครับ ทั้งยี่ห้อแพงทั้งยี่ห้อถูกมันใช้มาหมดแล้ว เพราะลุงเป็นคนชอบลองผิดลองถูก ลองผิดลองถูกด้วยเพื่อความตื่นเต้นนะ ก็มาจบลงที่ยางยี่ห้อโยโกฮาม่า เพราะเป็นยางที่มีราคา ปานกลาง คือไม่แพงแล้วก็ไม่ถูก คุณภาพสมราคานะครับ แล้วก็มีความนิ่มนวลในระดับหนึ่ง อันนี้ก็ไม่ได้ค่าโฆษณาแต่จะรีวิว ยางไว้ให้นะครับ ฉะนั้นรถลุงทุกคันเลยหันมาใช้ยางยี่ห้อนี้ยกเว้นรถกระบะ ซึ่งมันไม่มียางโยโกฮาม่า สายลุยสำหรับรถกระบะ ก็ ยกเว้นไว้คันหนึ่ง มานะครับ รถพร้อมยางโยโกฮาม่าก็ไปเช็คเบรกก่อนที่จะเดินทางไกลเป็นเรื่องปกติ นะครับแล้วก็แบกสัมภาระเครื่องไทยทานเต็มรถเลย เท่ากับเทียบเท่าน้ำหนักรถบรรทุก5คน ไม่ใช่4นะ5เลยนะครับ เดินทางจากนนทบุรีขึ้นไปยังเชียงดาว สถานปฏิบัติธรรม สถานปฏิบัติวิปัสสนาอนัตตรามถ้ำหัวที่เชียงดาวนะ จังหวัดเชียงใหม่ จากนั้นเอาไทยทานบางส่วนนะลงที่นั่น ก็ยังมากอยู่ดีนะครับเพราะรถน้ำหนักมันเยอะ ก็ขึ้นเขาต่อ จาก เชียงดาวผ่านแม่แตงไปยังอำเภอปายอันนี้ขึ้นเขาตลอดเลยนะเขาสูงเนาะแล้วก็คดเคี้ยวด้วยแล้วก็ ลงที่ผ่านปางมะผ้าเข้าไปยังบ้านรักไทย อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตอนที่เดินทางขึ้นดอยนะเราจะใช้เกียร์1เกียร์2เกียร์3ไม่ก็มีโอกาสใช้บ้างเป็นครั้งคราวแต่ไม่มากเท่าไหร่เนาะ เลี้ยงรอบเครื่องยนต์ให้อยู่ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 รอบ ก็จะเป็นทำให้รถมีกำลังเพราะรถยนต์ยี่ห้อนี้รุ่นนี้ใช้รอบเครื่อง ในการสร้างแรงบิดหรือสร้างกำลัง ถ้ารอบเครื่องไม่ได้ตามนี้มันก็ไม่มีแรงนะครับบอกไว้ก่อนเนาะ ถึงจะเป็นเกียร์หนึ่งนะถ้ารอบตกกว่า 2,000 รอบมันก็ไม่มีแรงนะ ก็เลี้ยงรอบให้อยู่ประมาณนี้ถ้าหากว่าไม่เกิน 3,000 รอบน้ำก็จะไม่เดือด เครื่องยนต์ก็จะไปได้นะไม่มีปัญหาอะไรนะครับถึงแม้จะช้าหน่อยเนาะ เป็นผู้ถูกแซงโดยตลอดก็ไม่เป็นไรนี่เพราะดูจากสภาพอายุรถแล้วเนี่ยมันแก่สักขนาดนี้ ไปให้เราได้ก็ดีแล้วนะครับ เครื่องยนต์นี่น่าอยู่จุดประมาณถ้าลุงจำไม่ผิดนะ น่าจะประมาณ100แรงม้าหรือไม่ก็110แรงม้าเป็นเครื่องยนต์รุ่นเก่า แรงม้าไม่มากหรอกเมื่อเทียบกับขนาดซีซี นะครับประมาณนั้นนะจะไม่อยู่ประมาณ110แรงม้า ตัวถังก็หนักเอาแบกตัวถังไป นะครับ เราขับรถคันนี้นานๆเข้าทำให้เรารู้อัตราการสิ้นเปลืองของเชื้อเพลิง คือแก๊ส LPG นะ มันจะตกอัตราการสิ้นเปลืองแก๊สนะครับอยู่ประมาณ1บาท50 สตางค์ ต่อกิโลเมตรกิโลเมตรละบาท50 สตางค์ในราคาแก๊สปัจจุบัน ซึ่งก็อยู่ในวิสัยที่ประหยัดนะ ที่สู้ไม่ได้อย่างเดียวคือมันประหยัดสู้รถ EV ไม่ได้หรอก แต่ EV ก็ EV เถอะ ลุงก็ไปเห็นในเส้นทางขึ้นเขา ระหว่างแม่แตง ถึงแม่กับแม่ฮ่องสอนผ่านปายกับบางมะผ้า ลุงไม่ค่อยได้เห็นรถ EV วิ่งนะ เพราะว่ามันน่าจะไม่มีสถานีชาร์จ ไฟฟ้าในระหว่างทาง <laughs> ขึ้นไปก็เสี่ยงนะครับ ลุงจะเห็นรถน้ำมันวิ่งกันเป็นแถวอย่างนี้นะแต่ว่าในอนาคตไม่แน่นะ อาจจะมีใครหัวใส ติดตั้งสถานีชาร์จ รถ EV ในระหว่างทางสักหนึ่งหรือสองแห่งอันนี้เราก็จะเห็นรถ EV วิ่งเยอะขึ้นนะครับ รถ EV ที่จะมาใช้ในเส้นทางนี้ก็จะต้องรู้จักเจียมเนื้อเจียมตัวนะ ท่านซิ่งมากอัดมาก ถ่านท่านรถยนต์ท่านอาจจะถ่านหมดเมื่อไหร่ก็ได้นะแล้วก็อาศัยยานแม่กลับ <laughs> โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการรีวิวรถ ซันนี่ นีโอ 2002 เก่าๆนะ ก็ลุงก็แปลกใจว่าทำไมรถเนี่ยรุ่นนี้มันก็ใช้ดีดีนะทำไมมันไม่ค่อยมีคนใช้กันหรือมันเป็นอะไรกันตั้งหนา ไอ้สาเหตุหลักๆมันก็มาจากตัวนี้แหละครับตัว เซนเซอร์มหาภัย2ตัว มันเป็นเซนเซอร์ crankshaft กับเซนเซอร์อีกตัว เซนเซอร์อัตราส่วนผสมอากาศนะ มาถ้ามันเสียน่ะวัด มันเสียปั๊บเนี่ยมันจะทำให้รถดับกลางอากาศได้เขาเปลี่ยนซะจะมีเซ็นเซอร์หลักๆเนี่ยอยู่2ตัวนะครับเปลี่ยนทุก ถ้าใช้ของเทียมเนี่ย เปลี่ยนทุก5ปีหรือ 7-8 ปีเปลี่ยนครั้งหนึ่งถ้าของแท้ก็10ปีเปลี่ยนนะครับมันก็จะเดินทางด้วยความปลอดภัยนะ มันไม่มีสายพาน timing ให้เราคอยเป็นกังวลใจ มีแค่เซ็นเซอร์ตัวนึงก็ราคาไม่แพงหรอกนะครับ ไม่ เป็นหลักพันต้นๆนะเทียบกับระยะเวลา 6-7 ปีของอายุเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับหรือ10 ปีถ้าเป็นของแท้เนี่ยก็เรียกว่าใช้กันจนลืมนะ แล้วรถมันก็จะไม่มีปัญหาอีกตัวหนึ่งก็คือ ไส้กรองน้ำมันเบนซิน ตัวนี้มันก็จะถ้าอายุขนาด 23 ปีมันก็ควรต้องเปลี่ยนแล้วนะครับไดชาร์จนี่ก็เหมือนกันนะครับรถสะเทือนมากนะ เดี๋ยวต้องทำระบบการสะเทือนชั่วคราวก่อนโอเค ไดชาร์จรถคันนี้ก็ 23 ปีก็ยังไม่เคยตรวจซ่อมเลยนะสงสัยถ่านน่าจะใกล้หมดแล้วล่ะหรือไม่ก็ regulator น่าจะใกล้ๆไป ว่าหลังจากขึ้นเดินทางไปภาคเหนือแล้วรถคันนี้จะไปภาคอีสานนะ จะว่าจะไปตรวจเช็คไดชาร์จที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ แล้ว นั่นแหละหวังว่าคงไปถึงนะ ขอเพิ่มอีกประมาณ 500-600 กิโลเมตรเองนะคงไม่พังซะก่อน เอาละนะครับ วันนี้ก็บ่นมาแค่นี้ก่อนนะถ้าแบตเตอรี่มือถือลุงก็ใกล้ๆจะหมดนะ ยังไม่รู้เลยว่าจะมีโอกาสอัดคลิปต่อหรือเปล่านะ ถ้ามีโอกาสก็จะอัดคลิปต่อแต่ว่ามันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นแล้วนี่ นะครับตอนนี้ก็อยู่ใน ผ่านกำแพงเพชรมาแล้วเนาะจะเข้าคลองขลุง ลุงก็ว่าลุงจะยุติการส่งคลิป ก่อกวนประสาทหรือสดประสาทของท่านทั้งหลายไว้แต่เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวลุงก็จะไปทำอะไรจุกจิกจุกจิกอยู่ในรถ นะฟังคลิป YouTube ของลุงด้วยความสบายใจ สวัสดีครับ